พากย์เสียงไม่เก่งไม่รู้ว่าจะพากย์เสียงยังไง ให้รู้สึกว่าออกมาเหมือนแบบธรรมชาติ โดยที่ไม่เหมือนอ่านสคริปต์เลย วันนี้นะคะ ใครที่พากย์เสียงขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าเสียงมันช้า เสียงมันไม่ up level เสียงมันไม่น่าฟังหรือเสียงไม่มีจุดน่าดึงดูด วันนี้นะคะน้ำหวานจะให้ทุกคนดูว่าวิธีการพากย์เสียงยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวน้ำหวานจะลองพากย์เสียงให้พี่ๆทุกคนดูนะคะ วันนี้ได้เมนูต้มยำกุ้งค่ะเพื่อนๆนำเสนอเมนูต้มยำกุ้งยังไงให้มีความอร่อยนะคะ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลย เวลาที่ทุกคนพูดนะคะ ทุกคนจะต้องเว้นจังหวะให้กับตัวเองด้วย เวลาที่ทุกคนพูด สิ่งสำคัญหาเสียง น้ำสูงขึ้นต่ำลง สูงขึ้นต่ำลงก็คือเบาแล้วก็สูง ก็คือเล่นเมโลดี้ขึ้นไปให้มันนิดนึงอะค่ะทุกคนเพื่อที่จะทำให้เสียงของเรานั้นมีความนุ่มนวลต่อเลยนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ใส่ผง ขั้นตอนที่ 2 ตามด้วยผงปรุงรส ขั้นตอนที่ 3 ใส่ผัก ขั้นตอนที่ 4 ใส่เนื้อ อันนี้แหละค่ะทุกคนมันจะทำให้รู้สึกว่าคนดูนั้นรู้สึกฟัง พอฟังเขาได้ยิน เวลาที่เขาจะไปทำตามเรา หรือพอเขาฟังเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอาไปปฏิบัติตามเรา มันจะทำให้ชักจูงให้คนอยากจะมาทำหรือว่าอยากจะมาฟังคลิปวิดีโอของเรานั่นเอง ต่อนะคะ ทุกครั้งที่ทุกคนมีการพากย์ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วใช่ไหม อย่างเช่น พอทุกคนพูดใส่เครื่องปรุง ใส่ทุกอย่างจบแล้ว ทุกคนก็จะบอกว่า จากนั้นนะคะ เราก็จะทิ้งหม้อเอาไว้ประมาณ 5 นาที แล้วค่อยมาเปิดดูนะคะ ทุกอย่างนะคะก็จะเริ่มสุกแล้ว ให้ทุกคนตักใส่ถ้วยแล้วก็เอามา present ถ่ายคอนเทนต์ได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญทุกคนจะต้องมีการปิดหัวข้อคลิปวิดีโอของตัวเองด้วย ไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยๆพร่ำเพรื่อไปเรื่อย ไม่มีจุดจบนะคะ เพราะถ้าเราไม่มีจุดจบเอง เราจะรู้สึกว่าเราจะไปฝั่งไหนดีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ มันจะรู้สึกเหนื่อยกับตัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ๆทำคอนเทนต์สิ่งสำคัญวันนี้ใครยังพากย์เสียงไม่เป็นพิมพ์คำว่ายังพากย์เสียงไม่เป็น เดี๋ยวน้ำหวานจะทำคลิปให้นะคะ แล้วสำหรับพี่ๆคนไหนที่ทำคลิปไปแล้ว ลองพากย์เสียงแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เสียงเป็นแบบรูปแบบธรรมชาติ มันเหมือนกับการที่เราพูดขึ้นไปแล้ว เหมือนกับการที่เราอ่านสคริปต์ เพราะฉะนั้นน้ำหวานจะแนะนำทุกคนว่าเราสามารถ up level ความเร็ว ในส่วนของคลิปวิดีโอที่เราพูดเสียงเข้าไปได้นะคะ วิธีการง่าย ๆนะคะ ถ้าสมมติว่า วันนี้ทุกคนทำคอนเทนต์ถูกปะ เวลาที่ทุกคนพูดน้ำหวานเนี่ยจะให้ทุกคนมีสคริปต์ พอมีสคริปต์ให้ทุกคนอ่านแล้วก็จำก่อนสักหนึ่งบรรทัด แล้วก็เอามาพูด แล้วทุกคนสามารถ stop ในมือถือของทุกคนได้นะคะ สามารถ stop ได้ พอ stop เสร็จแล้วทุกคนก็มาอ่านบรรทัดที่สอง แล้วทำให้ทุกคนจำ ทุกคนต้องฝึกจำนะคะ ครั้งแรกมันอาจจะยังไม่ชินหรอก มันจะไปครั้งที่สอง ครั้งที่สาม การพากย์เสียงที่จะทำให้มีจุดน่าดึงดูดหรือว่าจุดน่าฟังก็คือว่า เวลาที่พี่ๆทุกคนทำโพสต์หรือทำคลิปวิดีโอ พี่ๆทุกคนจะต้องอาศัยความชำนาญ ตอนแรกอาจจะไม่ต้อง perfect มาก แต่สิ่งสำคัญก็คือให้มันมีจุดวรรคลงด้วย เก็ตปะ ให้มันมีจุดวรรคลงด้วย อย่างเช่น Good morning ตอนเช้า วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีเอ่ย ทุกคนมารอดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือหาช่วงจังหวะนะคะ ก็คือใช้ในส่วนของสิ่งสำคัญนะหวานได้สอนไปแล้วนะว่า ให้พี่ๆทุกคนพาดหัวข้อก่อนทุกครั้งเวลาที่เราจะพูด โดยที่ไม่ต้องใช้ในส่วนของสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันตอนเช้า พูดชื่อ พูดสวัสดี พูดชื่อนู่นชื่อนี้ อันเนี้ยคือมันเบสิก มันมีมานานมาก ให้ทุกคนพูดหัวข้อหลักๆเลยว่าทุกคนจะทำอะไร อย่างเช่น แกงมัสมั่นได้ยังไง ขั้นตอนง่ายๆ มาดูกันเลย หรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่ง เช่น แกงจืดยังไงให้มีรสชาติกลมกล่อม เห็นไหม พอทุกคนฟังแล้ว อย่างเช่น ถ้าทุกคนจะบอกว่า น้ำหวานเห็นพี่ๆหลายๆคนที่ทำคอนเทนต์ก็จะบอกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เมนูต้มยำกุ้ง ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเมนูต้มยำกุ้งง่ายๆ แบบสไตล์บ้านๆอย่างเราทำได้ยังไง มาดูวิธีการทำได้เลยค่ะ มันจะรู้สึกว่ามันได้อารมณ์มากกว่าการที่เราทักทายโดยการพิมพ์สวัสดี หรือว่าพูดสวัสดี หรือว่าพูดชื่อของเราขึ้นไปในช่องนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนลองเอาไปปรับในส่วนตรงนี้ดู คลิปนี้ถือว่ายาวมากๆที่น้ำหวานพูด